ปัจจุบันการแก้ไขปัญหาพลังงานโดยรวม ยังคงเน้นด้านพลังงานหมุนเวียนเป็นหลัก โดยเฉพาะพลังงานแสงอาทิตย์ที่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง และมีการพัฒนาทางด้านเทคโนโลยีไปได้ไกลเป็นอย่างมาก จึงเป็นที่มาของการจัดตั้งบริษัท Solartech Center จำกัด เพื่อตอบโจทย์ปัญหาการขาดแคลนพลังงาน ซึ่งเราเป็นผู้ผลิตพลังงานสะอาด และเป็นพลังงานแห่งอนาคต
ครับจุดเริ่มต้นของบริษัท Solartech Center นะครับเราได้จุดประกายตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับปีนั้นเป็นปีที่ผมอยากเรียนรู้เรื่องของเกษตรนะครับทฤษฎีของพ่อหลวง มีอบรมที่กรุงเทพที่ไหนผมไปหมดเพราะว่าอยากรู้ในศาสตร์ของในหลวงนะครับ หลังจากที่เรียนรู้ตรงนี้มาก็จะมีอยู่ที่ที่หนึ่งที่เผอิญได้เรียนรู้เรื่องของพลังงานทดแทน เพราะว่าเกษตรกับ พลังงานทดแทนตรงนี้มันสามารถที่จะเชื่อมโยงกันได้ หลังจากที่เราได้เริ่มศึกษาเรียนรู้ต่อไปก็คือ เริ่มที่จะ นำโซลาร์เซลล์มาใช้งานจริงก็คือต่อเข้าแบตเตอรี่ปรากฏว่า ใช้พัดลมได้ ใช้แสงสว่างได้ ชาร์จมือถือได้เฮ้ยมันมันพึ่งพาตัวเองได้จริงอ่าจุดนั้นแหละเราก็เลยอยากจะ บอกต่อคนอื่นยังไงแล้วก็เริ่มที่จะเผยแพร่นะครับอยากจะให้คนอื่นได้รู้อย่างที่เรารู้มา ตอนนี้ลูกค้าของเราก็หลากหลายนะครับก็มีทั้ง ระบบลดค่าไฟกลางวันเป็นแบบ Solar Roof Ongrid นะครับคนที่ใช้แอร์กลางวันปั๊มน้ำกลางวันนะครับพวกนี้ เหมาะมากที่จะใช้ระบบ Solar Roof เพื่อลดค่าไฟกลางวันกลุ่มที่สองก็เป็นกลุ่มเกษตรกรนะครับตัวนี้ก็คือตอบโจทย์เกษตรกรเช่นเดียวกันก็คือมีแผงโซลาร์เซลล์มีปั๊มน้ำสูบน้ำได้นะครับเราไม่ต้องใช้ไฟฟ้าไม่ต้องใช้น้ำมันอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นเกษตรกรเช่นเดียวกันแต่ว่าไฟฟ้าเข้าไม่ถึงนะครับอยากจะใช้ทีวีพัดลมแสงสว่างหม้อหุงข้าวถ้าจะลากสายไฟเข้ามาต้องโดนค่าเสาค่าสายเป็นแสนหรือแสนกว่าไม่พอยังจะต้องจ่ายค่าไฟอีกต่อเดือนต่อเดือนต่อเดือนเพราะนั้นดีกว่าไหมถ้าเรามาทำระบบชาร์จลงแบตเตอรี่แล้วมาใช้เองในครัวเรือนโดยไม่ต้องยุ่งกับการไฟฟ้ามันก็คือการพึ่งพาตัวเองได้แบบสมบูรณ์แบบ
บริษัท Solartech Center จำกัด เป็นบริษัทที่มากด้วยประสบการณ์ด้านพลังงานทดแทนมามากกว่า หก ปี เราพยายามศึกษาและค้นคว้าพลังงานทดแทน หรือพลังงานสะอาดในรูปแบบต่างๆ เพื่อให้คนไทยสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ และมีประสิทธิภาพมากกว่าพลังงานแบบเดิม เพื่อช่วยประหยัดค่าใช้จ่าย ลดปัญหามลพิษ รวมทั้งช่วยประหยัดพลังงานธรรมชาติที่กำลังจะหมดไปในอนาคต บริษัท Solartech Center จำกัด เราเป็นผู้นำเข้าสินค้า ออกแบบ ผลิต จำหน่าย และให้คำปรึกษาระบบพลังงานแสงอาทิตย์ในรูปแบบต่างๆ และการใช้พลังงานให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ลูกค้าจะมั่นใจในสินค้า และการบริการของเราด้วยระบบมาตรฐานระดับสากล ผลิตภัณฑ์ของเราไม่ว่าจะเป็น ระบบ Solar Roof ระบบผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์บนหลังคา ซึ่งสามารถใช้ได้กับหลังคา หรืออาคารต่างๆ ได้อย่างง่ายดาย โดยระบบนั้นจะทำงานผ่านตัวแผงรับพลังงาน หรือที่เราเรียกว่าแผงโซลาร์เซลล์ เมื่อได้รับพลังงานแสงอาทิตย์จะแปลงพลังงานไฟฟ้าเป็นกระแสตรง ส่งเข้าไปยังเครื่องแปลงกระแสไฟฟ้า หรืออินเวอร์เตอร์ และจะแปลงพลังงานเป็นไฟฟ้ากระแสสลับจ่ายเชื่อมต่อกับระบบไฟฟ้าทั่วทั้งอาคาร เพื่อลดการดึงกระแสไฟฟ้าจากภายนอกให้ลดน้อยลง ส่งผลให้เราจ่ายค่าไฟน้อยลงนั่นเอง โดยจุดเด่นของ Solar Roof มีดังนี้ เหมาะกับอาคารทุกชนิดที่เน้นใช้ไฟกลางวันมากกว่ากลางคืน ดูการทำงานของระบบ Solar Roof ได้ทางแอปพลิเคชันมือถือ ลดค่าไฟฟ้าได้ถึง สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากการติดตั้ง ถ้าใช้ไม่หมดสามารถขายคืนให้กับการไฟฟ้าได้ด้วย ค่าใช้จ่ายในการติดตั้งไม่แพง ระยะเวลาคืนทุนภายในเวลา สี่ถึงห้า ปี แผงโซล่าเซลล์ใช้งานได้มากกว่า ยี่สิบห้า ปี
เรา มีต้นทุนในการบริการลูกค้าค่อนข้างสูงนะครับที่เกี่ยวกับค่าไฟ ค่าไฟก็เกือบหมื่นครับแปดพันเก้าพันหมื่นแล้วแต่เดือน
อืม ตอนนี้ติดมาเสร็จเรียบร้อยค่าไฟเท่าไหร่ครับ
บางเดือนก็ห้าพัน
เราได้ลดค่าไฟไปประมาณมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะครับ ต้องบอกตรงๆว่าผมประทับใจนะครับ รถต่างๆก็มี
ดูมืออาชีพ
ความพร้อมครับ
อ่า
แล้วก็ช่างแต่ละคนก็น่ารักครับ
อ๋อ
พูดคุยง่าย สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็ทำให้เรารู้สึกอบอุ่นครับ แล้วก็รู้สึกมั่นใจกับโซลาเทคครับ
อีกหนึ่งในเทคโนโลยีที่เราภูมิใจ นั่นก็คือระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ หรือ ดี ซี Pump ประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรกรรม ต้องพึ่งพาสภาพภูมิอากาศเป็นหลักในการทำการเพาะปลูก จากปัญหาภัยแล้งที่เกิดขึ้น ทำให้เราได้คิดและพัฒนาต่อยอดระบบพลังงานแสงอาทิตย์ นำมาใช้เป็นเครื่องสูบน้ำ ถือได้ว่าเป็นการแก้ปัญหาภัยแล้ง ให้กับพี่น้องเกษตรกรได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ติดตั้งปั๊มน้ำโซล่าเซลล์แล้ว ก็ประทับใจตรงที่ว่าเมื่อก่อนเสียค่าไฟเดือนละ หนึ่งหมื่น บาท ตอนนี้มาเสียค่าไฟเดือนละ เจ็ดพัน ถึง หกพัน บาท จากที่เสียเยอะแล้วก็ลดต้นทุนลงค่ะ ก็ทำให้รีสอร์ทเรามีรายได้เพิ่มขึ้นภูมิใจมากประทับใจมากค่ะตอนนี้
ผมบารมีเต็มบุญเกียรติ ช่างภาพธรรมชาติและพิธีกรรายการ Full Frame ช่างภาพสุดขั้วครับ รู้จัก Solartech Center เนี่ยครับจากการแนะนำของเพื่อนก็เลยตามเข้าไปดูในเว็บไซต์ เราก็ดูความคุ้มค่า เพราะว่าตัว Solartech Center เนี่ย รับประกันตัวแผงยาวนานมากครับ
บ้านผมนะครับมีพื้นที่ประมาณสามไร่ เราต้องการที่จะทำให้มันเป็นสวนป่า บริเวณพื้นที่นี้ยังไม่มีไฟฟ้า เราก็เลยเลือกใช้พลังงานสะอาดก็คือใช้โซลาร์เซลล์พลังงานสะอาดเนี่ยครับมันฟรี แสงพอดีปุ๊บทำงาน ทำงานแล้วปั๊มตัวนี้ถูกดีไซน์ให้ใช้งานตลอดอายุมัน โดยตัวปั๊มเนี่ยเขาจะมีรับประกัน อ่าหนึ่งปี แล้วตัวแผงเนี่ยมีรับประกัน ยี่สิบ ปี ซึ่งโอ้โหยาวนานครับ ใช้กันลืมไปเลย
นอกจากนี้เรายังเป็นศูนย์โซลาร์เซลล์แบบครบวงจร สินค้าต่างๆของเราตอบสนองความต้องการและทันสมัย ซึ่งเราพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์ของเราเพื่อให้บริการกับลูกค้าได้อย่างหลากหลายอาชีพ ด้วยความใส่ใจและยึดมั่นในคุณภาพของสินค้าและการดูแลอย่างใกล้ชิด ทำให้เราได้รับการตอบรับจากลูกค้ามากมายในรอบ หก ปีที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านบริษัทเอกชน โรงงานอุตสาหกรรม และหน่วยงานของทางภาครัฐ และนี่เป็นจุดเริ่มต้นที่เราจะพัฒนาเทคโนโลยีควบคู่ไปกับคุณภาพ รวมไปถึงช่วยดูแลให้โลกของเราสะอาดสดใสต่อไปในอนาคต และใช้พลังงานหมุนเวียนได้อย่างยั่งยืน